วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ก็จะมา อัปเดตเกี่ยวกับตู้ไม้น้ำตู้นี้ ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ สวัสดีครับผมซองอูสเคปครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปอัปเดตนะครับ ตู้ไม้น้ำนี้ในเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าผมมาพูดแทนนะครับ แทนที่จะเป็นคลิป footage อย่างที่ผ่านมานะครับ ใน เดือนกันยายนเนี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ไหนๆแล้วก็จะมา แบ่งปันประสบการณ์ในฐานะที่เป็น มือใหม่เพิ่งลองตั้งตู้ด้วยนะครับผมเผื่อว่ามีใครที่กำลังจะทำตู้ไม้น้ำแบบนี้ดูนะครับ ก็ ลองฟังจากที่ผมทำมาแล้วก็นำไปปรับใช้ปรับเปลี่ยนดูนะครับ เพราะว่า ผมเองก็ไม่ได้ทำตามขั้นตอนที่ควรจะทำทั้งหมดนะครับ ก็มีลัดขั้นตอนบ้างตัดทอนไปเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเจออะไรบ้างเกี่ยวกับตู้ไม้น้ำตู้นี้นะครับผม เดี๋ยวมา ดูสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในเดือนกันยายนนี้กันเลยครับ และนี่ก็คือตู้ ไม้น้ำเดือนกันยายนนะครับ สำหรับใครที่ดูที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในระดับหนึ่งเลยนะครับผม คือจากเดือนที่แล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง layout ไปแล้วนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วก็ยังมีหลายๆส่วนที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูทีละส่วนกันเลยครับ จะเห็นได้ว่าไม่มีปลานีออนแล้วนะครับ คือ ส่วนตัวเลยก็คือเบื่อเล็กน้อยครับผมเกี่ยวกับตัวปลานีออนนะครับ ก็คือมัน อ่ามันสวยแหละ แต่ว่าเหมือนกับพอมันเหมือนกันทั้งตู้ด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มัน เขาไม่ใช่ปลาที่ มีกิจกรรมมากนะครับผม ก็เลยรู้สึกว่า มันอาจจะแบบน่าเบื่อนิดหน่อยนะครับ แล้วก็บวกกับว่าคุณย่าเนี่ยเขาก็อยากได้พอดีเลยนะครับ ผมก็เลยอ่ะ ยกเจ้า นีออนให้เขาไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ จะเห็นว่ามีแต่ปลาหางนกยูงนะครับผม จริงๆแล้วปลาหางนกยูงเนี่ยก็มีชุดก่อนหน้านี้ด้วยจากคลิปเมื่อเดือนที่แล้วเดือนสิงหาคมนะครับ แต่ว่าผมย้ายเขาไปอยู่อีกตู้นึงแล้วนะครับ ก็คือ จะเอาตู้นี้เป็นตู้อนุบาลลูกปลาไปเลยนะครับ คือส่วนตัวอยากได้ปลาเล็กอยู่แล้ว แต่ว่า ก็ยังมีลูกปลาหางนกยูงก็เลยถือว่าลูกปลาหางนกยูงก็เป็นปลาเล็กเหมือนกันเนาะ แล้วก็ ผมเอา albino full red มาหนึ่งคู่นะครับ มาเลี้ยงแทนนะครับนี่ อ๋อแล้วก็มีปลาที่ผมเอามาลงเพิ่มก็จะเป็นออโต้นะครับผมแต่ว่าเหมือนตอนนี้เขาจะเขาจะยังไม่อยู่นะครับอ๋ออยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ อ่า เห็นไหมฮะ นี่ครับ จริงๆซื้อมาสองตัวนะครับ แต่ว่าตายไปตัวหนึ่งครับ เพิ่งตายเมื่อวานเลยครับผมไม่ไม่ทราบสาเหตุการตายเหมือนกัน แต่ว่า คือเขาไปแล้วนะครับผม อีกตัวยังอยู่ก็ก็โอเคไปสำหรับปลาก็จะมีประมาณนี้นะครับผม สำหรับสิ่งมีชีวิตอื่นก็จะมีกุ้งนะครับ ผมลงกุ้งแคระหลังเหลืองหลังทองไปนะครับสิบตัวนะครับ มีตัวที่ไข่แล้วด้วยนะครับ ผมตั้งท้องแล้วด้วย แต่ว่าไม่รู้จะคลอดเมื่อไหร่นะครับ ก็ รอดูกันอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาน่าจะซ่อนๆนะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ้าวมีเห็นอยู่มีเห็นอยู่ตัวหนึ่งอันนี้นี่ เห็นไหม อ่า นี่นะฮะ สำหรับสิ่งมีชีวิตอื่นก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ กุ้งยามาโตะก็อยู่ปกติดีนะครับ เหมือนที่เมื่อกี้ตอนแพลนไปหาออโต้น่าจะเห็นนะครับ ส่วน ไม้น้ำนะครับผมเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ ก็คือ จากเดือนที่แล้วที่เปลี่ยน layout ก็จริง แต่ว่าไม่ได้ ใส่ต้นไม้ใหม่เลยนะครับ ใส่ไปน้อยมากนะครับ เรียกว่าใช้ไม้น้ำเก่าหมดเลยนะครับผม ข้อเสียคือฟอร์มมันค่อนข้างจะไม่ค่อยฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ แล้วผมก็เพิ่งเห็นว่า ผมปักไม่ลงนะครับ คือมันคือตัวข้อเนี่ยมันไม่ได้จมไปในดินนะครับ มันลอยมันลอยอยู่นะ แต่มันแบบมันไม่ได้ลอยบนน้ำไง มันจมอยู่ใต้น้ำผมก็ว่าอ่ามันอาจจะไม่ได้รับสารอาหาร ไม่ได้รับ พื้นที่เต็มที่นะครับ ทรงมันก็เลยจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพิ่งเห็นว่ากล้องไม่โฟกัส ยังมีฟอร์มเก่าต้นเก่าๆอยู่บ้างนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ยังแค่แค่แกนๆอยู่ไม่ค่อยโตนะครับ แต่ว่าก็เอา ไม้ข้อใหม่ๆมาลงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็โตไประดับหนึ่งเลยตัดไป สองสาม รอบแล้วนะครับ ก็จะมีพวกนี้ครับ เนี่ยมีขาไก่ด่าง มีเรนิเก้นะครับ จริงๆก็คือต้นเก่าๆที่ผมเคยสงสัยเมื่อคลิปที่แล้วมันก็คือเรนิเก้นะครับผม เรนิกี้สิ เออ มันคือเรนิกี้นะครับ แล้วก็มีต้นไม้ใหม่มาด้วยนะครับ ก็จะเป็นรัดวิเจียนะครับ ผมเพิ่งลงไปเลย เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วได้นะครับยังเป็นใบบกในระดับหนึ่งอยู่เลยครับ แต่ว่ายอดที่เขาเพิ่งแตกก็เริ่มเป็นใบน้ำแล้วนะ สังเกตจากว่าปลายเขาแหลมแล้วนะครับ แต่สีเหมือนจะยังไม่มานะครับ ไม่รู้ว่าไฟพอไหมด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูไป แล้วก็มีเรนิเก้ครับที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ อยู่ตรงนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะยังเป็นเนื้อเยื่ออยู่เลยนะครับ ผมเพิ่งลงไปพร้อมกับรัดวิเจียเนี่ยแหละนะครับ ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะโตนะครับ ก็รอดูกันไป อาจจะด้วยความที่ผมไม่มี ซี โอ ทู ด้วยมันก็อาจจะโตช้าหน่อยนะครับ อ่ามองเพลินๆตอนนี้ผมพบปัญหานะครับ นี่ฮะ เจ้าหอยครับ หอยที่ ผมไม่รู้ชื่อมันนะ แต่ว่าผมรู้ว่ามันไม่ควรอยู่ มันไม่ควรมีอยู่ นะครับ นี่ โฟกัสให้ดูอีกรอบนะครับ เดี๋ยวจะลองคีบออกไปพลางๆด้วยนะครับ รีบเจอรีบคีบครับ อย่าให้มันได้วางไข่ จริงๆมีอีกต้นหนึ่งข้างหลังอ่ะ เดี๋ยวให้ดู แต่ว่ามันอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัด เพราะผมกะให้มัน โต แต่ว่ามันดูไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ แต่ใบมันเพิ่งเปลี่ยนรูปนะครับ ตอนซื้อมาใบมันไม่ได้เป็นงี้นะ แสดงว่าน่าจะเป็นใบบกมานะครับ พอมา กดน้ำก็กลายเป็นใบน้ำซะแล้ว เป็นใบเรียวเลยนะครับ ใบบกเขาค่อนข้างจะกลมนะครับ ผมไม่ทราบชื่อเหมือนกัน ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนระบบเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ค่อยโฟกัสเลย อันนี้ผมใช้มือถือถ่ายนะครับ ผมอาจจะเซอร์ๆนิดนึง นะครับ พอดีกล้องหลักเนี่ยยังไม่มีเลนส์นะครับ ยังไม่ค่อยพร้อมถ่ายเท่าไหร่ นะ ระบบก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมก็ผมเปลี่ยนตัวกรองแล้วนะครับผม ตอนแรกผมใช้กรองแขวนเหมือนเดิมแหละ แต่ว่ามันเป็นกรองที่ค่อนข้างเล็กนะครับ คือแรงดันน้ำก็ไม่ค่อยพอ แล้วก็จุมีเดียได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ อาจจะไม่ค่อยสมดุลกับ ขนาดตู้สักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นกรองใหญ่ไปเลยนะครับ ส่วนไฟก็จริงๆใช้ไฟตัวเดิมแต่ว่า อ่าซื้อใหม่นะครับ เพราะว่าอันอันก่อนหน้านี้มันเสีย นะครับผมเหมือนน้ำมันซึมเข้าไปแล้วเป็นเชื้อราข้างในนะครับ ก็มันเหมือนกับว่ามันจะได้เหลืองๆแทนนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าสเปกตรัมสีมันอาจจะไม่ครบนะครับ ก็เลยเปลี่ยนอันใหม่ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเอาไป เอาตัวเก่าเนี่ยไปใช้ตัวอื่นนะครับ ระบบก็มีประมาณนี้นะครับผม ให้ดูภาพเต็มๆสำหรับตู้นี้อีกรอบนะครับผม ทีนี้ก็เป็นอัปเดตสำหรับเดือนกันยายนนะครับสำหรับสิ่งที่ผมจะมาพูดต่อจากนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ สิ่งที่ผมพบเจอมานะครับในการตั้งตู้ไม้น้ำตู้นี้นะครับผมใครฟังแล้วเนี่ยไม่ต้องเห็นด้วยกับผมทั้งหมดแล้วก็ไม่ต้องทำตามผมทั้งหมดนะครับมันเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะพูดตามตรงก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเป็นวิธีที่ค่อนข้างรีบนะครับก็ยังถือว่าระบบไม่ล่มแล้วก็ยังอยู่มาจนถึงตอนนี้ได้เนาะแต่ก็พบเจอปัญหามาระดับหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับเริ่มจากการตั้งตู้นะครับผมผมตั้งตู้ด้วยหินพอมิสนะครับปูไม่ต้องหนาไม่ต้องหนาเลยนะครับแต่กระจายทั่วตู้นะครับความสูงความสูงชั้นหินเนี่ยแค่แบบหนึ่งชั้นหนึ่งเม็ดหินก็พอแล้วนะครับแล้วก็กวาดให้ทั่วตู้เอานะครับจากนั้นก็เอาดินลงเลยครับเป็นดิน ผมใช้ดิน เอ ดี เอ Amazonia บี ทู นะครับผมอันนี้เป็นส่วนแรกที่ผมพลาดนะครับคือดินผมซื้อมาน้อยเกินไปนะครับชั้นดินมันเลยไม่หนาหินพามิสเนี่ยลอยไม่ถึงกับลอยแต่ว่าโผล่ขึ้นมาบนบนบนผิวผิวบนผิวดินเลยนะครับพอดินไม่หนาด้วยเนี่ยมันก็มีผลเรื่องการแบบลงไม้เหมือนกันนะคือแบบเวลามัน หนึ่งไม่มีสารอาหารไม่มีพื้นที่แล้วก็เวลาเราปรับเปลี่ยน layout มันก็กระชากหินขึ้นมาด้วยนะครับคือถ้าคุณเอาหินใส่ในถุงตะข่ายก็ไม่มีปัญหาหรอกนะครับแต่คือผมไม่อยากใส่เพราะมันหนาไง จากที่ดินน้อยอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะกลบได้ไม่พอนะครับบวกกับว่าผมรู้สึกว่าผมก็คงไม่ได้เปลี่ยน layout อะไรมากนะครับคือต่อให้เปลี่ยน layout ก็คงไม่ได้เปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรนะครับใช้ดินเดิมจะเห็นได้ว่าผมไม่ ไม่ได้ลงตั้งตู้เลยนะครับจำพวกอ่าปุ๋ยตั้งตู้แบคทีเรียตั้งตู้อะไรพวกนี้ไม่ได้ลงเลยนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าแบคทีเรียผมเป็นยังไงนะครับ หลังจากนั้นผมก็ปักไม้แล้วก็เติมน้ำเลยนะครับ ผมรันน้ำอยู่สี่วันนะครับรันน้ำก็คืออ่า หลังจากที่ผมปักไม้ลงน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมวันแรกวันที่สองผมถ่ายน้ำครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันที่สามก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันที่สี่ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำอย่างนี้ จนครบสี่วันนะครับ อ่าเข้าสู่วันที่สี่ผมก็เอาปลามาลงเลยนะครับ ซึ่งก็คือปลานีออนนะครับจำนวน สิบห้า ตัวนะครับผม หลายคนก็อาจจะงงแบบเฮ้ยมันเร็วไปหรือเปล่าเห็นแบบหลายๆคนก็แบบรันน้ำกันเป็นเดือนเป็นอาทิตย์อย่างนี้นะครับ อ่าใช่ครับมันเร็วไปนะครับ ระบบอาจจะยังเซ็ตตัวได้ไม่ดีนัก ดีไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่าไนเตรตไนไตรท์ในน้ำเนี่ยหรือว่าสารพิษในน้ำเนี่ยมันยังไม่ออกจนหมดเนี่ย ก็มีผลกับสิ่งมีชีวิตได้เหมือนกัน แต่ว่าผมคิดว่าผม เปิดกรองแล้วก็อ้อลืมลืมบอกนะครับ ในการรันน้ำเนี่ยผมเติมแบคทีเรียน้ำด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมาบอกว่าใช้ตัวไหนนะครับ เติมแบคทีเรียน้ำตามโดสของ ความจุตู้นะครับ ไม่ได้อิงจากความจุน้ำที่เติมลงไปนะครับ ก็คือเติมไปอย่างเงี้ยทุกครั้งที่รันน้ำนะครับ แล้วก็เปิดตัวกรองไปด้วยนะฮะ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ไนเตรตไนไตรท์เนี่ยหรือว่าแอมโมเนียในน้ำมันหายไปเร็วนะครับ ก็ลงนีออนไปไม่มีปัญหานะครับ จริงๆเหมือนที่ผมรู้มาเนี่ยจริงๆปลาลงได้เลยด้วยซ้ำนะครับ ปลาลงได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ที่ลงได้ช้าจะเป็นกุ้งนะครับ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่ไวต่อเคมีเนาะ กุ้งนะครับ กุ้งผมลงวันที่เจ็ดของการตั้งตู้นะครับผม ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะเขาก็อยู่ได้ปลอดภัยดีนะครับ ระบบของผมก็จะมีประมาณนี้ในการตั้งตู้นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมพบเจอปัญหาแน่ๆเลยเนี่ยคือตะไคร่ครับ ตะไคร่คือบูมมากนะครับผม เพราะว่าเหมือน หนึ่งระบบยังเซตตัวได้ไม่ดีนักนะครับ แล้วก็ อ่าต้นไม้ผมก็ลงแล้วก็ คือลงตั้งแต่แรกๆเลย แล้วก็เปิดไฟยาวเลยนะครับ เพราะตอนนั้นผมคิดว่าเปิดไฟได้เหมือนกับเหมือนกับเวลากลางวันกลางคืนเลยไง ผลคือพอไฟมันนานไปครับผมต้นไม้เราก็ยังไม่แข็งแรงเนาะก็ควรจะเปิดให้น้อยกว่านี้นะครับสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงก็พอแล้วสำหรับการตั้งตู้แรกๆนะครับ ต้นไม้ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าตะไคร่เนี่ยเต็มตู้เลยนะครับจนถึงตอนนี้ก็ยังแก้ไม่หายนะครับก็ไม่เป็นไรธรรมชาติธรรมชาติไปนะครับ แต่ว่าต้นไม้เซตใหม่ก็ค่อนข้างแข็งแรงแล้วนะครับงอกโตฟอร์มโอเคตัดไปหลายรอบแล้ว นะครับ จริงๆผมมีอีกวิธีหนึ่งจะมาแนะนำนะครับมันเป็นวิธีที่หลายๆคนไม่ใช่หลายๆคนอ่ะในกลุ่มเนี่ยเขาแนะนำกันนะครับก็คือ คุณยังไม่ต้องปักไม้ครับในวันแรกๆที่ตั้งตู้นะครับ คือคุณรันน้ำไปจนกว่านั้นน้ำมันจะเสถียรนะครับหลังจากนั้นค่อยปักไม้ก็ได้นะครับ ผมรู้สึกว่าหนึ่งไม้จะแข็งแรงแน่นอนนะครับแล้วก็โอกาสเกิดตะไคร่น้อยนะครับก็คือพวก แอมโมเนียพวกสารในน้ำเนี่ยมันหายไปหมดแล้วนะต้นไม้ก็อาจจะแข็งแรงกว่านะครับไม่งั้นอาจจะต้องไปแย่งอาหารกับตะไคร้เอ้ยไม่ใช่ตะไคร้ตะไคร่นะครับ ก็อาจจะเป็นผลเสียกับไม้น้ำเราได้นะครับ เรื่องของการเปิดไฟนะครับอย่าเปิดนานเกินเกินไปนะครับผมเปิดผมผมเปิดนานมากในช่วงแรกๆนะครับผมเปิดอย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้ก็คือเปิดเหมือนเวลากลางวันกลางคืนเลย นะครับผลก็คือตะไคร่บุกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าระบบเสถียรแล้วเนี่ยประมาณเดือนนึงเนี่ยคุณเปิดไปเลยเต็มที่นะครับสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงเปิดไปเลยครับมันไม่เป็นไร นะแบคทีเรียที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ นี่เป็นเดอะแบกของผมเลยก็ว่าได้นะครับผม มันคือตัวนี้ครับ มันคือ เอซู Ultra Biogard นะครับ เป็น เอซู ฝาทองนะครับ ภาษาที่เข้าใจกันง่ายๆนะครับ ผมว่าเนี่ยหนึ่งในตัวแบกตู้ของผมเลยนะ จากระบบที่แบบ เงอะเงอะงงงๆแบบนี้นะ ผมว่าตัวเนี้ยตัวแบกเลย คือ ผมเพิ่งรู้ว่ามัน ขาดตลาดหรือว่าแบบขายดีมากนะครับ มีคนแบบ อยากได้ มีคนจับจองนะครับ ประเด็นคือร้านของผมเนี่ยเขามีตลอดนะครับ ก็โชคดีไปนะครับ ผมไม่รู้ว่าสเปคหรือว่าแบบสิ่งที่มันทำได้เนี่ยมันมากน้อยแค่ไหน แต่ว่า เท่าที่ผมถามร้านมาร้านก็บอกว่าตัวนี้โอเคนะครับ จริงๆร้านเขาโฆษณาแค่ว่ากลิ่นหอมนะครับ แต่ผมไม่เคยใช้มาก่อน ผมก็นึกว่าแบบ น้ำมันอาจจะเหม็นอะไรอย่างนี้ เวลาลงจุลินทรีย์ทั่วไปแบคทีเรียทั่วไป อ๋อไม่เกี่ยวนะครับ คือตัวมันเองอ่ะไม่ได้เหม็นมากนะ คือตัวมันเองมีกลิ่นที่โอเคนะครับ แต่น้ำไม่ได้เปลี่ยนกลิ่นเนาะ แต่ว่านอกจากกลิ่นเนี่ยก็ยังมีข้อดีอื่นๆด้วยนะครับเท่าที่รู้มา คือมันมีแบคทีเรียหลายตัวด้วยเท่าที่รู้นะครับ ถ้าว่านี่คือแบคทีเรียตัวเดียวที่ผมใช้เป็นแบคทีเรียน้ำนะครับ ใช้ย่อยสลายพวกของเสียในตู้ให้กลายเป็นปุ๋ยในน้ำได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ได้ข่าวว่าตัวนี้สร้างอ่าเหมือนกับสร้างชั้น ชั้นเหมือนแบบ ไม่เรียกว่าชั้นอาหารเขาเรียกไบโอฟิล์มชั้นอะไรพวกนี้ครับผมให้แบบเป็น ตัวกำเนิดตะไคร่ได้ด้วยนะครับ ให้เป็นแบบอาหารปลาก็ได้นะครับ ตัวนี้ดีมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ตัวแบกอีกตัวนะครับสำหรับตู้ เละๆอย่างนี้นะครับ คือนี่เลยครับ โฟกัสก่อน อ่า มันคือจอกครับผม พืชลอยน้ำที่แบบรากมันลงไปในน้ำอย่างนี้นะครับ เดอะแบกชั้นดีเลยนะครับ บอกก่อนเลย คือตัวนี้เนี่ยมัน หลักๆเลยนะครับ มันช่วยในการ ซับดูดซึมสารพิษในน้ำนะครับแอมโมเนีย ผมไม่รู้ว่ามันดูดซึมไนเตรตไนไตรท์ด้วยไหม แต่ว่าตามหลักน่าจะดูดซึมด้วยนะครับผม สุดยอดนะครับ ถ้าเกิดว่าใครระบบค่อนข้างไม่ดีผมแนะนำมากๆเลยนะสำหรับเนี่ยแบคทีเรียตัวเมื่อกี้แล้วก็เนี่ยจอกพืชลอยน้ำเนี่ยมันช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คือตอนนี้พอระบบมันเซตตัวแล้วน้ำมันโอเคเห็นไหมมันมีสัญญาณบอกนะ นี่ครับ นี่ฮะ มันคือพวกไฮดราครับผม คือไฮดราเนี่ยเขาจะเกิดจาก ผมไม่แน่ใจเกิดจากอะไร แต่ว่าเขาจะเกิดได้จากแบบ สภาพน้ำที่ดีนะครับ ย่อยสลายระบบย่อยสลายเป็นแบคทีเรียลงตัวเซตตัวนะครับ คือจริงๆมันมีเยอะกว่านี้มากด้วยครับ แต่ว่าผมเพิ่งขัดไป ผมเพิ่งนี่ผมเพิ่งเปลี่ยนน้ำด้วยนะครับผมเห็นว่าน้ำค่อนข้างใส นะครับ ก็ขัดขัดไปบ้าง แต่ก็ยังอยู่ตะคือตามขอบกระจกไม่ค่อยมีแล้ว แต่ว่าตามแบบ ไม้น้ำเห็นไหมเพียบนะครับ แล้วก็ผมให้อาหารสดด้วยนะครับ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้ำไม่ค่อยเสียนะครับ ผมให้อาร์ทิเมียตลอดนะครับ เพราะว่าก็ถือเป็นตู้อนุบาลลูกปลาเนาะ ลูกปลาก็ควรให้กินอาร์ทิเมียนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับสำหรับ ตู้ไม้น้ำใบนี้นะครับผม เอาเป็นว่าถ้า มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเดือนหน้าก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกให้ดูอีกเช่นเดียวกันนะครับผม สำหรับสิ่งที่ผมพบเจอมานะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ เป็นมือใหม่หรือกำลังจะตั้งตู้ไม้น้ำนะครับ ก็ลอง ดูคลิปนี้แล้วก็นำไปปรับเปลี่ยนพิจารณาหรือว่าทำตามหลักการทำแนวแบบของตัวเองยังไงก็ได้เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าระบบไม่ล่มก็โอเคเป็นพอนะครับ สำหรับอัปเดตเดือนกันยายนก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ขอฝากช่อง SNGWU Scape ไว้ด้วยนะครับผม กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ